อ่ะคุณผู้ชมครับเณรแอร์คือประเด็นที่มีผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปีออกมากล่าวหาว่าเณรแอร์เนี่ยทำพิธีถอนของแล้วข่มขืนเธอ
ค่ะ
แล้วต่อมาเณรแอร์ก็บอกว่าไม่จริงโดนแบล็กเมลนี่คืออดีตภรรยารักกันแต่โดนแบล็กเมลเธอกล่าวหาว่า เหมือน ท้องแล้วขอให้เอาเงินมาจ่ายหน่อย สองแสน พอไม่จ่าย กลายเป็นว่าถูกกล่าวหาว่าข่มขืนคุณผู้ชมครับ ประเด็นคือวันนี้เณรแอร์ออกมาเปิดเผยอีกครั้งยืนยันว่าแชทที่เอามาแฉเป็นของจริงเพราะฝั่งของผู้หญิงบอกว่านี่คือแชทปลอม แล้วที่สำคัญเณรแอร์บอกว่า นี่ทางเพจสายไหมต้องรอดติดต่อมาแล้วนะจะเอาผู้หญิงเข้ามากราบขอโทษ
โอ้
นี่เขาติดต่อมาแล้ว คือ เป็นคุณเอกภพเลยประสานมาขอยุติปัญหาแต่เอาอย่างนี้ละกันเณรแอร์บอกมีข้อแม้ว่าถ้าจะเอาเข้ามากราบขอโทษเนี่ย ต้องทำต่อหน้าสื่อมวลชนให้สื่อมวลชนรับรู้ด้วย
ปลอมได้ยังไงครับนะฮะปลอมจะเห็นหน้าเขาเหรือมีภาพกับหน้าเขาอยู่ นะฮะแล้วเบอร์บัญชีบอกว่าปลอมไปไปปลอมไอ้นั่นได้ยังไงเป็นบัญชีปลอมไปเช็คที่ต้นสังกัดดีกว่าให้เขาไปเอาอะไรนะไอ้ statement เลยออกมาเลยมันจะจบกันไปพวกนี้จริงหรือเท็จขนาดไหนดู statement ก็รู้แล้วมีหลักฐานยืนยันเรียกว่ามากระโชกทรัพย์เราอะเราจะพูดตรงๆนะฮะเคสนี้เราน่าจะเป็นโจทก์มากกว่าไม่ใช่เป็นจำเลยสังคม นะฮะเราน่าจะฟ้องมากกว่าเพราะเราเป็นผู้เสียหายเนี่ย ของจริงนะอย่าไปน่าดีกว่าความจริงยอมรับความจริงดีกว่านะครับนะฮะทุกสิ่งอย่างผมให้มีให้อภัยคุณได้
ล่าสุดนี้ทางน้องสาวยี่หกเนี่ยประสานหรือว่าติดต่อ อาจารย์มาไหม
ไม่เห็นติดต่อมาแต่ผมไม่เจอคุณเอกสายไหมเมื่อวานคุยกันแล้วเขาบอกว่ายังไงอย่าให้นั่นเลยเขาเขาเขาก็ยอมรับนะเดี๋ยวจะมาให้พามาของเขามาผมก็แล้ว ให้ออกมาสื่อทุกคน ให้มาลงข่าวเลยเขาอยากจะจบได้ดี
จะมีการประสานเข้ามาแล้วใช่ไหม
ครับผมเมื่อวานคุยแล้วก็ยินดีทุกคนนะเราให้อภัยทุกคน
ฟังแบบนี้เหมือน เฮ้ยเพจสายไหมจะพามาขอโทษเลยเหรอมันจะจบแล้วจบแบบนี้เหรอเอาเณรแอร์เป็นฝั่งถูกเหรอ ล่าสุดครับคุณโบ๊ทชยศมุกดาหารนักข่าวของเราติดต่อไปนะครับทางเพจสายไหมต้องรอดโดยคุณเอกภพผู้ก่อตั้งบอกว่าไม่จริง ไม่เป็นความจริงเลยไม่เคยโทรหาเณรแอร์ด้วย แล้วไม่เคยจะไปขอขมาอะไรยืนยันว่าคือสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ไปออกรายการถกไม่เถียงทางช่องเจ็ดนะแล้วเณรแอร์เขาเข้ามาคุยทางเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยเป็นตัวกลางยุติปัญหาได้ไหม ที่ทำไปเนี่ยรักเขาจริงๆรักน้องไม่ได้หลอกลวงอะไรจึงตอบกลับไปว่าเดี๋ยวจะไปลองคุยกับผู้เสียหายดูว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรแค่นั้น ยืนยันว่าไม่เคยบอกว่าจะเอาเข้าไปกราบขอขมาขอโทษอะไรเลย เณรแอร์ล่าสุดเอาคลิปเสียงมาแฉอีกตูนแต่ทีนี้อย่างนี้ครับเณรแอร์บอกว่า เป็นคลิปเสียงที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะโทรไปหาอาจารย์สักยันต์คนหนึ่งคือเณรแอร์เคยแนะนำให้ไปสักยันต์อาจารย์สักยันต์และเณรแอร์เนี่ยเคยให้อาจารย์สักยันต์คนนี้เป็นคนโอนเงินให้ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้โทรไปเลยโทรไปขอเงินจากเขา
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับผม
หนู
อ๋อครับครับว่าไงครับ
อาจารย์มีจะลำบากใจไหมคะ ถ้าหนูจะขอเงินค่ะ
อ๋อไม่สะดวกเลยครับไม่สะดวกเลย
เออ หนูขอโทษนะคะ โทรมา คือไม่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับสวัสดีครับ
นี่ฮะ เอามีคลิปเสียงมาอีก คุณเอกภพบอกว่าเรื่องคลิปเสียงที่ฝ่ายหญิงโทรหาอาจารย์ศักยันต์ อันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียด แต่ต้องไปดูว่าเป็นคลิปจริงหรือคลิปปลอม แต่ส่วนตัวเองโฟกัสที่คดีของน้องผู้เสียหายกับเณรแอร์เป็นหลัก อันนี้มันจะเป็นบุคคลที่สามแล้ว ก็คืออาจารย์ศักยันต์ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้หรือไม่ อันนี้คุณเอกภพบอก แล้วก็ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับวันนี้นักข่าวลงพื้นที่ไป เออ ก็ไปเจอกับลูกศิษย์ลูกหาของเณรแอร์ ลูกศิษย์ลูกหาก็ออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า อ๋อ คนนี้เมีย
อื
เมียเณรแอร์
ม
เอายกตัวอย่าง เพื่อนบ้านละกัน เพื่อนบ้านของเณรแอร์ก็ออกมาบอกว่า โอ้ เห็นทุกเช้าเลย เห็นทุกเช้าเลย ผู้หญิงคนนี้เดินตามเณรแอร์ออกกำลังกาย
ค่ะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมเป็นเพื่อนบ้านนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เจ้าของหอพัก เจ้าของหอพักที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของผู้หญิงที่กล่าวอ้างว่าเป็นผู้เสียหายบอกว่า อ๋อ ผู้หญิงคนนี้เหรอ เคยมาอยู่เมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีก่อน แต่แต่ต้องให้เธอออกไปเพราะว่าตกดึกโหยหวน
อู้
โหยหวนอะไรก็ไม่รู้ ทะเลาะกับใครก็ไม่รู้เสียงดังเลย ทั้งๆที่อยู่ห้องคนเดียว
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าคือมันแบบเสียงรบกวนคนอื่นอ่ะจนแบบกลัวอะไรเงี้ย
พูดคนเดียวหรือว่ามีคนอื่น
น่าจะคุยคนเดียวหรือว่าเสียงเหมือนทะเลาะอ่ะแต่ว่าเราไม่รู้นะว่ามีใครเข้าไปด้วยไหม
ฮะ ลักษณะเป็นการกรีดร้องหรือว่าเป็นการเจรจา
นั่นแหละกรีดร้อง
คือที่ออกไปเนี่ยก็คือลักษณะผิดปกติใช่ไหมฮะ
ใช่มันจริงๆเขาอยู่ประมาณแค่คืนเดียวเองแล้วก็ไม่ให้อยู่
เหรอฮะ อ้าวจริงอะ
เพราะว่ามันน่ากลัวเราเราพูดกับเขาดีๆเพราะว่าดูท่าแล้วแบบเขาดูไม่น่าจะเป็นปกติเพราะก็กลัวเขาแบบ เออไปยุ่งกับห้องอื่นด้วยอะไรเงี้ย
อ้าวก็เดี๋ยวรอดูว่าทางฝั่งเพจสายใหม่ต้องรอดเอายังไงกับเรื่องนี้ดีนะครับ
ค่ะ